ไหนไหน
มันไม่อยากลง
ไหนไหนนั่นไงนั่นไงจับไม่ได้ จับไม่ได้
มาดูกันว่าน้องเจ้าซันจะจับได้ไหม
มาดูกันนะคะว่าน้องเจ้าซันจะจับปลาได้หรือเปล่า
ลงแล้วนะทุกคนลงแล้วลงแล้วเย้
ลงแล้วนะคะ อ่าเมื่อกี้ยังไม่ลงน้ำเลยตอนนี้ลงน้ำแล้ว อ่า
เปียกค่ะเปียก เอาเอานั่งเลี้ยว
อ่าทิ้งแล้วนะทุกคนทิ้งกระชอนตักปลาแล้ว
เอามือจับเลย นี่นะคะ วันนี้น้องเจ้าซันจะพาไปจับปลากันนะคะ ไปไปไป ออกไปเลย หืม นี่นะคะแต่ว่าตอนนี้ปลาอยู่ไหนอะไหนน้องเจ้าซันพาเดินไปดูหน่อยเร็วไปเร็วพี่เวลเรียกแล้วไปเร็วไปเร็ว
มันน่าสนใจมากเลย
อุปกรณ์ใส่ปลานะคะมีน้ำด้วยน้องเจ้าซันสนใจไหม
อ่าไป อืม
น้องตื่นเต้นมากเลย
จับปลากัน
มาเร็วมาเร็ว
จุ๊บอืม
แม่กำลังจะพาไปดูปลานะคะ
เดี๋ยวพี่ตักเอง
โอ
โอ้้ ปลาเต็มเลย
โอ้ยลงเลยไหมลูกลงเลยไหมครับ ลงนี่จับปลานี่จับปลาอย่างนี้จับปลาอย่างนี้เลย
นี่คุณแม่กำลังพาน้องจับปลาตื่นเต้นมากเลยอะดูคุณแม่กำลังจะสอนปลาให้เรา
ได้
นี่แม่แม่จับไม่ได้เลยน้องจับเร็ว
ให้น้องๆจับเร็ว
น้องจับเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
จับอย่างนี้ลูก
นี่
น้องเจ้าซันจะจับได้ไหม เอา
จับไม่ได้ ไหนไหน
มันไม่อยากลง
ไหนไหนนั่นไงนั่นไงจับไม่ได้ จับไม่ได้
มาดูกันว่าน้องเจ้าซันจะจับได้ไหม
มาดูกันนะคะว่าน้องเจ้าซันจะจับปลาได้หรือเปล่า
ลงแล้วนะทุกคนลงแล้วลงแล้วเย้
ลงแล้วนะคะ อ่าเมื่อกี้ยังไม่ลงน้ำเลยตอนนี้ลงน้ำแล้ว อ่า
เปียกค่ะเปียก เอาเอานั่งเลี้ยว
อ่าทิ้งแล้วนะทุกคนทิ้งกระชอนตักปลาแล้ว
เอามือจับเลย นี่นะคะ จะจับได้หรือเปล่านะ
ได้ไหมนะนี่นี่จับได้ไหม
โอ้ยเต็มเลยด้วยน้องฉันเต็มเลย
จับอย่างนี้นั่งลงเร็ว
โอ้
เย้
ได้หลายตัวเลย
เย้ พี่เมล
นี่นะคะเป็นที่ใส่ของน้อง
ใช่ไหมนี
ใส่ไปได้ไหม่ ใส่มาได้แล้วมันเหลืออยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งอะในนั้นน่ะ โอ้โห
เรียบร้อย
นี่นะคะปลาที่น้องเจ้าซันจับมาได้ มาดูกันว่าชาวประมงเด็กน้อยเจ้าซันจะจับยังไง อะจับอย่างนี้ปลาก็หนีหมดสิ
อ๋อพี่ซันผมจะมาช่วยจับปลาครับผมจะกินให้หมดเลย
เอาเจ้าไดโนเสาร์จะมาจับปลากินได้ยังไง
เจ้าซันเจ้าไดโนเสาร์จะมาจับปลากินน่ะ
เอา
ไม่ ตอนนี้นะคะก็ฝนตกแล้วขออนุญาตพาน้องเจ้าซันเข้าบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปป้อนผักให้พี่ไดโนเสาร์กินกันค่ะ เพื่อนๆวันนี้น้องเจ้าซันนะคะยกเต็นท์ออกมาเพื่อที่จะเข้าไปเล่นในเต็นท์แต่ว่า
มันอยู่ในนั้น
น้องเจ้าซันเจออะไรคะพาไปดูหน่อยค่ะ ไหนไหนให้คุณยายเปิดให้นะคะ ไหนเอ่ยโอ้ อึ่งอ่างสองตัว นี่
จับเร็วจับเลย
อี
จับเลย จับมาเลย
กระดึบกระดึบ
จับเลย
เอ้าแต๋วแตก
จับเลยครับจับเลยครับจับเลยครับอัพ อัพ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 
มีสองตัว มีสองตัวนะคะ
กบอัพอัพอึ่งอ่างไม่ใช่กบลูกอึ่งอ่าง มันจะมาหลบอยู่ในนี้
ไปแล้วตัวหนึ่งนู้น อึ่งอ่างค่ะไม่ใช่กบ
นี่นี่คือ แมงคาม
แมงกา
เออ
กุจีอือยาย กุจีอือ
กับเจนุน
อึ่งอ่าง
กบกินนูน
อึ่งอ่าง
น้องบอกว่าให้กบกินเลย
กบกินเลยกบกินไม่ได้นะตัวใหญ่เกิน
ไหนมันไปไหนลูก
ได้ยายคุณ
ดูพี่ไปพี่ปันไปดูแล้ว
ไหน
ไปดูไปดู
ไหน
ไหน
กระดึบกระดึบกระดึบ
มันวิ่งไปเลย
ไหน
โอ้ สองทำไมมีเยอะจังอ่ะ
อีกสองตัว
ในนี้อีกสองตัว ไหนไหนลองต้อนเข้าหากันหน่อย บึบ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 
นี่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 มาจับมันใส่กัน
กินได้ไหมอ่ะ
กินได้
อีแต๋วแตก
ตัวหนึ่งตัวสองตัว
มีสี่ตัว
มีสองตัว
ดู
มีสี่ตัว
ดู
ตัว
ดูตุ๊กแก
มีสี่ตัวมีสี่ตัว
มีตุ๊กแกด้วยเพื่อนๆฮ่าตุ๊กแกจะกินอึ่งอ่าง
ฮ่ามีตุ๊กแกด้วยตุ๊กแกจะกินอึ่งอ่าง
แกกิน
อย่าไปเปิดเลยลูก
ซันดูตรงนี้นี่ซัน
หนูหนูหนูมันไต่เข้ามาแล้วลูก
เก็บหมดอ้าตายแล้วกับกี้
ตัวนี้ก็มีนี่ไม่ต้องมุดไปไกลหรอกมานี่มา อ่าดูตัวนี้สิ ตัวนี้สิ น้องเจ้าซันจะสนใจตัวที่พยายามดูได้ยากนะคะ ตัวที่มันโล่งโจ้งแบบแบบนี้น้องไม่ดูค่ะ น้องจะไปหาในซอกรอบนะคะ ซอกลืบนะคะ ไม่ใช่ซอกรอบนะคะ น้องจะไปหาในแบบซอกลืบดึกดำบรรพ์นะคะ
อ่าคลิปนี้เราก็จับเขาไปปล่อยที่อื่นดีกว่า
ใช่มาดูคุณแม่จับกันค่ะ
อืม
เฮ้ยมีสองตัวตรงนี้ค่ะ
แม่กลัวตรงนู้นด้วย
ว้าว
อืม ก็คลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะคะเดี๋ยวพาน้องเจ้าซัน เอาเขาไปปล่อยที่อื่นก่อนนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในบ้านอันตรายค่ะมดเยอะจะกัดเขานะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเจ้าซันก็จะมาพาดูตั๊กแตนดูดูสิคะเห็นไหมอ่ะ ดูดิอยู่ไหนอ่ะ วินั่นไงนั่นไง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ วิพี่ตั๊กแตนไม่บินหนีด้วยเฮ้ย เฮ้ยอ้า อ้ามาแล้วมาแล้ว เฮ้ยพี่ตั๊กแตนบินไปแล้ว ไปดิ ระวังนะเดี๋ยวพี่เขาบินหนีอ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว หายไปไหนแล้ว ไหนไปตามหา อยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่ข้างในอยู่ข้างในตรงโน้นค่ะดูนะ ดูนั่น ใจเย็นๆนะเจ้าซันออกมาออกมา ดูดิด้วยความพยายามมุดเข้าไปข้างในแล้ว ออกมาเร็วออกมา ออกมาเดี๋ยวพี่จับให้มา เดี๋ยวหัวหัวชนนะหัวชน ออกมาออกมา เดี๋ยวพี่จับให้นี่นะคะ นี่ เฮ้ย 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 ดู นี่ เอามือมา นี่อุ้ย จับ จับเอาเร็วจับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ไหนพา พาพี่ตั๊กแตนไปปล่อยจับธรรมชาติเร็วไปเอาไปปล่อยบนต้นไม้จับเอาเร็ว มาเดี๋ยวพี่จับให้อึ๊บ เอา เอามือมาเลย เฮ้ยนี่ไงป่าพาพี่ตั๊กแตนไปปล่อย นี่นะคะ นี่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 ปล่อยตรงนี้ปล่อยตรงนี้ หล่นเลยอ้าวไปแล้ว เฮ้ย หายไปไหนแล้วอะ อ้าว อ้าว ไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาพาน้องเจ้าซันไปปล่อยตั๊กแตนก่อนนะคะ
Okay.
ไหน นี่พี่ตั๊กแตนอยู่ไหนไปตามหากันป่ะ เดี๋ยวนกจะจับไปกิน